ผมณัฐวุฒิ บัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาและก็ในฐานะกรรมาธิการครับ ท่านประธานครับประเด็นที่ท่านผมขออนุญาตประท้วงการทำหน้าที่ของท่านประธานในข้อบังคับการประชุมข้อที่5ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้เหตุผลเพิ่มเติมครับ ประเด็นที่ท่านรองมหันนพปฏิบัติหน้าที่แทนท่านประธานพูดท่านพูดไม่ผิดหรอกครับท่านพูดแบบนั้นจริงแต่ผมคิดว่ามันมีประเด็นเรื่องการวินิจฉัยของท่านประธานครับทางที่ประชุมเนี่ยนะครับกรรมาธิการเนี่ยยืนยันตามรายงานเดิมพูดง่ายๆก็คือไม่ได้มีการแก้ไขรายงานนะครับส่วนติ่งท้ายที่บอกว่าให้เสียงข้างน้อยไปนำเสนอเนี่ยถึงแม้จะเป็นมติเองครับแต่ท่านดูนะครับ16เสียงต่อ56นี่น้อยมากนะครับเมื่อเทียบกับกรรมาธิการทั้งหมดแล้วจริงๆมีงดออกเสียงหรือไม่ลงคะแนนที่คะแนนใกล้เคียงกันด้วยซ้ำแต่ประเด็นของผมก็คือว่านั่นไม่ใช่การแก้ไขรายงานนะครับเป็นแค่การบอกว่าถ้าคุณจะไปยื่นไปทำอะไรในสภาก็ให้เสียงข้างน้อยไปเสนอในสภานั่นเป็นประเด็นที่หนึ่งซึ่งก็ต้องดูว่าตกลงท่านใช้อำนาจตามข้อบังคับข้อใดในการที่จะเสนอในฐานะเสียงข้างน้อยซึ่งท่านไม่ได้แปรยติไว้ ส่วนประเด็นที่สองครับท่านประธานใช้คำว่าท่านประธานอนุญาตเพราะเป็นเรื่องที่กรรมาธิการเสนอมา ก็แบบเดียวกันเนี่ยครับกรรมาธิการเสนอเนี่ยผมยังไม่รู้เลยอาศัยข้อบังคับใดในการที่ไม่ใช่กรรมาธิการเสนอด้วยนะครับเป็นเสียงเดียวและนาทีนี้เนี่ยถ้าจะเดินหน้ากันต่อแบบนี้ก็ต้องถามว่าท่านประธานอนุญาตให้เสียงข้างน้อยท่านนี้เนี่ยนะครับซึ่งไม่ได้แปรยติไม่ได้มีการสงวนไว้ไม่ได้มีการดำเนินการใดๆเลยอภิปรายต่อนำเสนอในสภาเนี่ยท่านประธานใช้ข้อบังคับข้อใดครับต้องเอาข้อกฎหมายให้ชัดก่อนครับส่วนข้อเท็จจริงเดี๋ยวว่ากันครับผมต้องขอความชัดเจนทั้งในฐานะสมาชิกแล้วก็ในฐานะกรรมาธิการครับท่านประธานครับ
ครับขอเชิญคุณสุขุมพันธ์